ชลบุรีบิวตี้ ศูนย์รวมความสวยความงามครบวงจร สินค้าคุณภาพ หลากหลายแบรนด์ อุปกรณ์เสริมสวยโมเดิร์นทันสมัย จำหน่ายในราคาปลีกและส่ง มีห้องอบรมเพิ่มทักษะ จากผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน พร้อมทีมงานที่ให้บริการแด่ทุกท่าน ด้วยหัวใจนักบริการ ร้านชลบุรีบิวตี้ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทก่อนถึงห้างเฉลิมไทยขาเข้า 300 เมตร ไปมาสะดวก มีลานจอดรถสำหรับลูกค้า พิเศษบริการส่งถึงบ้าน โทรศัพท์ 089 099 1114 089 245 8414 และ 081 781 9253 สินค้าดีสินค้าถูกบริการประทับใจ ต้องไปที่ชลบุรีบิวตี้